ผมถามประชาชนว่าประชาชนรู้สึกยังไงบ้าง กับการเคลื่อนไหวของทักษิณหลังจากที่เงียบหายไป แต่การเคลื่อนไหวทั้งนี้เป็นการรวมกลุ่มนายทุนต่างๆเนี่ยกับการรวมกลุ่มนายทุนต่างๆเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าเขากำลังทำอะไร นะครับกับประเทศนี้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของทุนสามานแหละนะฮะซึ่งตอนนี้ก็มีบทความน่าสนใจฮะของดร.อาทิตย์อุไรรัตน์นะฮะเรื่องของทุนสามานหลังจากที่ปรากฏว่าพรรคการเมืองนะครับที่นำโดยทักษิณ นะฮะก็ได้มีการจับมือนะฮะกับทางฝั่งเสี่ยหนูนะฮะมีทุนต่างๆนายทุนต่างๆเข้ามีการจับมือตีกอล์ฟร้องเพลงกันที่เขาใหญ่คงเป็นประเด็นร้อนๆนะที่น่าสนใจ
เล่ห์เหลี่ยมจากทักษิณนี่โอ้โหเล่ห์เหลี่ยมซับซ้อน หนักคนไทยยังหลงงมงายตกเป็นทาสทักษิณอยู่อีกไม่ใช่น้อย ก็ขอเตือนนะให้สติคนไทยหลายผู้หลายคน เอาเถอะอาตมาพูดนี่ก็รู้ลูกเมียเขาก็ยังอยู่ในประเทศ ก็คงได้ยินหรอก ก็คงจะชังน้ำหน้าอาตมาพอสมควรแต่อย่าชังอาตมาเลยมันบาป อาตมาก็บอกได้แค่นี้นะ
แย่มากเลยนะ
แล้วตอนนี้คุณยายจัดการกับความทุกข์ยังไงเนี่ย
ขายไปกินไป ไม่มีกำไรไม่มีทุน
หรอโอ้
แย่มากเลยขายของ
จริงๆก็น่าจะทุกวงการนะเนาะก็โดนกันหมดอะกระทบกันหมดอืมใช่ไหม
โดนหมดอ่ะ ไม่ใช่มีแต่เรา
ใช่ไหม
แต่เราพูดไปงั้นแหละ
ครับ อืม
ไม่ใช่มีแต่เรา
ก็ต้องสู้กันทุกคนนะเนาะ
จะ ไม่มีไม่ทำก็ไม่มีกิน
เครียดไหมถือว่าเครียดไหม
เครียด
เครียดเลยใช่ไหมแล้วจัดการยังไงอะจัดการความเครียดตัวเองยังไงยาย
มันก็ขายของอ่ะมันก็หายไป
ก็ขายของไปเนาะก็ขายขายไปใช่ไหมได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ก็ขายไปก่อนใช่ไหม
ใช่มันก็หายไปเองอ่ะ อืม
ช่วง2วันที่ผ่านมาครับผมได้กลับไปที่เชียงใหม่นะหลังจากที่ผมไม่ได้กลับมานานมากเลยตั้ง6เดือนเนี่ยแต่สิ่งที่เตะตาของผมมากๆเลยนะครับนั่นก็คือห้างร้านต่างๆนะครับเงียบสงัดนะแทบไม่มีคนซื้อเลยนี่คือวันเสาร์นะครับทุกคนนี่หรือแม้แต่อาคารพาณิชย์ก็ประกาศเซ้งประกาศขายกันทั่วหน้านะครับอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยนะครับมีร้านจีนมาเปิดด้วยแปลกใหม่ไหมล่ะจากที่ผมสอบถามญาติพี่น้องของผมนะครับเขาบอกว่าเชียงใหม่ตอนนี้เงียบนะครับเงียบมากจริงๆผมคิดว่ามันก็เป็นไปตามนั้นนั่นแหละฮะนักท่องเที่ยวส่วนมากนะครับก็จะเป็นชาวเกาหลีชาวจีนรองลงมาก็ยุโรปนะครับถัดมาที่ตลาดแถวบ้านผมนะครับ เป็นไงล่ะคนเยอะไหมล่ะคนเยอะมากโอ้โหนี่ก็เป็นตลาดที่ใกล้บ้านที่สุดนะครับสะดวกที่สุดด้วยนี่ทุกคนครับมาดูราคานี่เป็นไงเป็นไงถูกปากถูกใจทุกคนเลยนะจากที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับจึงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่มีตลาดนะครับจะมีคนมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะขนาดนี้ครับก็เพราะว่าราคาถูกอิ่มอยู่ท้องนะครับท้ายที่
เปิดบทเรียนชีวิต คนเจอวิกฤตต้มยำกุ้ง 2540 ผ่านมาได้ เพราะพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นอีกหนึ่งบทความที่ถูกแชร์อย่างมากนะคะ หลังจากคุณประกิตสิริวัฒนเกตกรรมการผู้จัดการสายงานกลยุทธ์การลงทุน บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัด ได้แชร์บทเรียนจริงๆจากครอบครัวตน ในช่วงที่ต้องประสบกับวิกฤตต้มยำกุ้งค่ะ โดยเนื้อหาดังกล่าวหากสรุปคร่าวๆ จะสะท้อนให้เห็นว่าช่วงปี 2540 เกิดวิกฤตการเงินครั้งใหญ่ เศรษฐกิจไทยพังพินาศรัฐบาลต้องขอความช่วยเหลือการเงินจาก IMF ดัชนีตลาดหุ้นไทยดำดิ่งร่วงไปลบ 90% บริษัทต่างๆ ต้องพากันปิดกิจการ ต้องตัดขายสินทรัพย์ให้กับบริษัทข้ามชาติในราคาแสนถูกค่ะ คนตกงานมากมาย จนต้องพากันมาเปิดท้ายขายของตามตลาดนัดค่ะ ซึ่งครอบครัวของเขาก็ได้รับผลกระทบหนักเช่นกัน จากที่อยู่ดีมีกินกลับต้องลำบากและติดลบทางการเงินค่ะ ซึ่งคุณพ่อที่เคยแข็งแกร่งกลับอ่อนแอ และตั้งใจจะฆ่าตัวตาย เพื่อให้ครอบครัวได้เงินประกันชีวิตไปใช้ แต่หลังจากนั้นค่ะเมื่อผ่านจุดนั้นมาได้ คุณพ่อก็เริ่มตั้งสติ และค่อยๆ วางแนวทางเพื่อแก้ไขปัญหา และสิ่งที่พวกเราทำกันทันทีนั่นก็คือ ต้องประหยัดสุดๆ อาหารในแต่ละมื้อจากที่เคยกินกันอิ่มมีผัดมัน ต้องกินแบบเผื่อเหลือในมื้อต่อไปค่ะท่ามกลางความมืดมนของประเทศ และครอบครัวของตน วันหนึ่งตนนั่งรถเมล์เพื่อไปโรงเรียน ในระหว่างที่เหม่อลอยก็คงคิดว่า เราจะลำบากแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน เราจะมีวันสบายอีกครั้งได้ไหม และตนก็ได้เห็นป้ายขนาดใหญ่ที่มีรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 และข้อความที่เขียนถึงเศรษฐกิจพอเพียงว่า คนเราถ้าพอใจในความต้องการ ก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนผู้อื่นน้อย ถ้าทุกประเทศมีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณ ไม่โลภอย่างมาก ไม่สุดโต่งคนเราก็อยู่เป็นสุข นอกจากนี้การกู้เงินที่นำมาใช้โดยไม่ก่อให้เกิดรายได้นั้น ยิ่งไม่ควรทำทำให้ตอนที่ตนเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ตนจึงไม่กู้กยศ ตนไม่อยากเรียนจบและเริ่มต้นการทำงานด้วยการเป็นหนี้เพราะการใช้จ่ายด้วยเงินกู้ของคนอื่นมันคือการเป็นทาสแต่เลือกทำงานหาเงินพิเศษมาจ่ายค่าเทอมแทนทุกวันนี้แม้ครอบครัวและตนจะมีเงินในบัญชีมีทรัพย์สินต่างๆแต่ก็ไม่เคยใช้เงินเกินกว่าที่หามาได้ในแต่ละเดือนกลับกันเราจะต้องการเงินไปเก็บเพิ่มเสมอเราไม่เคยประมาทและจะไม่มีวันประมาทเด็ดขาดขอบพระคุณคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 เศรษฐกิจพอเพียงคือที่สุดของปรัชญาของการดำรงชีวิตในโลกทุนนิยมพอเพียงไม่ได้แปลว่าห้ามรวยแต่คนที่จะมีโอกาสรวยหรือมีสุขอย่างพอเพียงได้นั้นจำเป็นต้องรู้จักใช้ชีวิตอย่างพอเพียงก็เท่านั้นเองค่ะ
ผู้นำที่ดีต้องหาเงินเข้าประเทศ
หนี้ไอ้เปรตหาเงินทอนใส่กระเป๋า
รีดภาษีคนในชาติเหี้ยไหมเล่า
ของทุกอย่างขึ้นเอาขึ้นเอาค่าแรงเราแม่งเท่าเดิม
เงินชาวนาเงินดิจิตอลผัดแล้วผัดเล่า
ดีแต่เห่าดีแต่หอนก็ล่อนไปทั่ว
ได้เป็นใหญ่ทอดทิ้งประชาไอ้หมาลืมตัว
บ่นกันทั่วเลยต้องย้ายขั้วมาก้าวไกล
ไม่ว่าส้มไม่ว่าเหลืองหรือว่าแดง
เราทุกคนซื้อของแพงกันทั้งสิ้น
เพราะผู้นำแต่ละตัวต่างโกงกิน
ยุคเศรษฐีทวีหนี้สินก็จ้องจะกินเหมือนกัน
ปล่อยให้เกิดมีปัญหาแล้วค่อยแก้
ปล่อยให้จนคนย่ำแย่แล้วค่อยแจก
ทุกวันนี้สังคมไทยต้องแตกแยกจนแล้วค่อยแจกอ้างบุญคุณโถไอ้สถุนการเมือง
คนแล้วค่อยแจกอ้างบุญคุณโถไอ้สถุนการเมือง
สิ่งที่เราเห็นก็คงจะเป็นเรื่องของภาพทักษิณชินวัตรนะครับก็มีการจับมือ นะครับ กับอนุทินชาญวีรกูลไปปาร์ตี้พาครอบครัวชินวัตรไปทำการปาร์ตี้ที่เขาใหญ่ ก็มีการไปตีกอล์ฟ นะครับ กับสาวรัฐนะครับเจ้าของกัฟนะ ก็เลยเป็นประเด็นร้อนๆนะที่เกิดขึ้น นะหลังจากนั้นไม่นานนะดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ก็ได้ โพสต์ข้อความระบุว่าการเมืองไทยนะครับ สามานที่มุ่งช่วงชิงอำนาจเพื่อธุรกิจการเมืองกอบโกยผลประโยชน์นะครับของชาติแผ่นดิน เป็นของตนเองนะฮะ จากการเลือกตั้งสามานนะครับพรรคการเมืองสามานที่สนับสนุนโดยนักการเมืองและนายทุนสามานนะครับจะสร้าง ประเทศไทยเป็นสังคมธรรมาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขต้องล้ม การเมืองสามาน กำจัดวงจรการเมืองอุบาท โดยสร้างการเมืองแบบราชประชาสมาสัย พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์นำประเทศไทยสู่สุวรรณภูมิแดนศิวิไลฮะนั่นก็เป็นข้อความที่ โพสต์ของดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ ทุนสามานนะครับก็เป็นเรื่องที่พูดกันมายาวนานตั้งปี 2549 เป็นต้นมา วาทกรรมนี้ถูกหยิบยก มาใช้นะครับแล้วก็มีความหมายถึง นักธุรกิจนักลงทุนนะครับที่ปรากฏว่ามายึดโยงผลประโยชน์ของประเทศ และยึดประโยชน์และทำกำไรจากภาษีของประชาชนจากการลงทุนแล้วทำเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็พูดถึงนักลงทุนนะครับนักธุรกิจ ที่ปรากฏว่าเข้ามาทำงานโกงนะครับวาทกรรมนี้ถูกนำมาใช้ในช่วงของทักษิณชินวัตรเป็นสำคัญ นะครับจนเกิดที่มาของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่ออกมาชุมนุมประท้วงแล้วก็ต่อต้าน วาทกรรมทุนสามานตอนนี้ก็กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทักษิณมีการเคลื่อนไหวไปเจอนักธุรกิจต่างๆนะครับทั้งเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของไฟฟ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างๆนะอุปโภคบริโภค นะครับสถานการณ์ทางการเมืองจนถึงขนาดนี้เนี่ยเราคงเห็นว่านักธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นทักษิณเป็นแกนนำ นะไม่ว่าจะเป็นอนุทินไม่ว่าจะไปนักธุรกิจคนอื่น เขาจับมือกัน นะเขาจับมือกันนั่นหมายความว่าเขาเตรียมพร้อมในการจัดตั้งรัฐบาล ทั้งที่เศรษฐาทวีสินยังไม่มีคำพิพากษานะครับก็มีการเตรียมพร้อมตั้งรัฐบาลสำรองไว้รัฐบาลสำรองที่ว่าคืออะไรรัฐบาลสำรองที่ว่าคือเศรษฐาเจ๊งไปนะเขาก็มีโอกาสที่สนับสนุนจะให้อนุทินเป็นม้าใช้นะครับก็มีรายงานว่าบางคนเนี่ยนะฮะไปคานเข่าไปเจอกับทักษิณ ไปเจอกับ พจมานคานเข่าเข้าไปหาเลยนะครับขอตำแหน่งนะนั่นก็คงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านี้คือคนไทยเนี่ยคิดอย่างไรกับนายทุน คนไทยยอมได้หรือเปล่ากับเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้นะฮะไปว่าคนเดิมๆนักการเมืองเดิมๆกลุ่มเดิมๆปัญหาเดิมๆแล้วเราจะเห็นกลุ่มการเมืองแบบเดิมๆเราไม่สามารถที่จะทำการรีฟอร์มหรือการปฏิรูปประเทศได้ และที่สำคัญก็คือว่ามันยังคงมีการทุจริตคอร์รัปชันต่อไปในโครงสร้างของประเทศที่เป็นเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้ระบุว่าใคร ทุจริตนะครับแต่ผมเรียนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือความรู้สึกของประชาชนผมถามประชาชนว่าประชาชนรู้สึกยังไงบ้าง กับการเคลื่อนไหวของทักษิณหลังจากที่เงียบหายไป แต่การเคลื่อนไหวทั้งนี้เป็นการรวมกลุ่มนายทุนต่างๆนะกับการรวมกลุ่มนายทุนต่างๆเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าเขากำลังทำอะไร นะครับกับประเทศนี้เขาเตรียมพร้อมอย่างไร นะหลังจากที่เศรษฐาเนี่ยกำลังจะถูกพิพากษาและผิดพลาดครั้งสำคัญคือการตั้งพิชิตชื่นบานซึ่งเป็นคนของทักษิณนั่นแหละเป็นคนของพจมานนั่นแหละ เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งมีคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของถุงขนมนะครับ2 ล้านบาทแล้วก็มีคำพิพากษาของศาลให้ทำการจำคุกไปแล้ว สิ่งเหล่านี้น่าจับตามองนะครับแล้วก็ผมเรียนว่าเรื่องของทุนสามานกำลังเป็นประเด็นสำคัญถ้าเรายังนิ่งเฉยกันอยู่นะครับ เราก็คงจะไม่ต่างจากอาร์เจนตินาในอนาคตนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรงรู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทย พร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริสดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป